แหม่มขออยู่เป็นรักแท้ แหม่มขออยู่เป็นรักแท้ เป็นที่รู้จักกันอย่างดีสำหรับแหม่มคัทลียา นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ที่มีผลงานในวงการมาอย่างมากมาย ต้องบอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเขาคนนี้ไม่เป็นสองรองใครจริงๆอย่างแน่นอนค่ะ และด้านความรักอย่างที่ทราบกันดีว่า เธอนั้นได้สร้างครอบครัวกับสงกรานต์กระจ่างเนตร ทั้งคู่ได้มีบุตรด้วยกันถึง 3 คน ผู้ชาย 2 และผู้หญิง 1 นั่นคือน้องแม็ก น้องคิน และน้องเนส แถมตอนนี้บุตรก็เริ่มโตฉายแววหน้าตาดีกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจในช่วงที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่สามีของเธอนั้นกลายเป็นคนที่ไม่สามารถทำธุรกรรมต่างๆเองได้ ทำให้แฟนๆเป็นห่วงสาวแหม่มอยู่ไม่น้อย และเจ้าตัวได้บอกว่านั้นไม่ได้เป็นปัญหากับเธอ และไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย เป็นเรื่องที่ผ่านมากว่า 10 ปี แล้วตอนนี้เธอเองทำงานรับงานแสดงปกติ กิจการฟาร์มที่จังหวัดเชียงรายก็ยังไปได้ดี และมีของใหม่ๆออกมา เพื่อมาขายเพิ่มขึ้น ส่วนที่เป็นปัญหาก็คงเป็นเรื่องสถานการณ์ ปัจจุบันที่ทำให้ครอบครัวของเธอนั้น ต้องปิดรีสอร์ทที่จังหวัดตรังนานกว่า 6 เดือน แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาเปิดทุกอย่างเพราะลงตัวและดีขึ้นมากแล้วค่ะ